เป็นจั่งซี้ โอ้ ติดกบครับผม โอ้ ติดกบครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง บักใหญ่เลยครับผม นี่ โอ้ กบน้อยครับผม กบน้อยตัวหนึ่งครับ นี่ กบน้อยอีหลีนะครับผม กบน้อยอีกตัวหนึ่งครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับ มื้อนี้เฮาก็สิพามายามแงบดักกบกันนะครับ ที่เฮาใส่กันไว้นะครับ ไปครับ ไปลุ้นกันว่าเฮาจะหมานบ่นะครับผม ไป โอ้ย เบิ่งนี่ล่ะท่านผู้ชม แม่นอีหยังเนาะ มาใส่อันแรกคือเจอแล้วเนาะ นี่เนาะ นี่ครับ ฮอยหมานะครับ นี่คันแบบนี้ครับ นี่ อันแรกเราเฮาคือเจอจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอยู่มุมนั้นนะครับ เฮาไปเบิ่งก่อน โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งฮอย เบิ่งฮอยเนี่ย มัน มันก็เป็นจั่งซี้ โอ้ ติดกบครับผม โอ้ ติดกบครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง บักใหญ่เลยครับผม นี่ กบ ติดกบครับ ติดกบ ตัวหนึ่งครับผม ไป อ๋อ ได้ละตัวหนึ่ง โอ้ เนี่ยหลังหนึ่ง หลังนี้ว่าไงครับ ลุ้นครับ ลุ้นไปนำกันนะครับ คือเงียบแท้นะ บ่เข้านะครับผม เอาไว้นี่ก่อนนะครับผม ไป ถ้าช่วงฝนตกมาคัก โอ้ กบฮ้องขนาดเลยครับแถวนี้ ลอบคือเอียงแบบนี้ นี่มีลุ้นนะครับ ลอบคือเอียงครับนี่ มีลุ้นนะครับนี่ โอ้ กบน้อยครับผม กบน้อยตัวหนึ่งครับ นี่ เอาไว้ก่อนนะครับ ไป ลุ้นครับ ใส่สี่หลังนะครับ กบน้อยอีหลีนะครับผม กบน้อยอีกตัวหนึ่งครับนี่ กบน้อยครับผม ไปก่อนครับ ไป หลังสุดท้ายนะครับ เพราะใส่อยู่แถวต้นไม้นะครับ สามตัวนะครับ มื้อนี้ยามเช้าครับ นี่สงสัยจะเป็นฮอยหมานะครับ เฮ็ดครับ แตกหมดเลยครับผม นี่ กัดหมุ่นเบิดเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็นะครับ สวัสดีครับ